สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นตรงหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้มาดูกันเลยนะวันพฤหัสครับเที่ยงคืนตรงครับฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานเปิดซีซั่นใหม่แล้วนะ 2020 นะครับอันดับ 8 ครับฮักเคนเปิดบ้านพบกับ3เมาโม นัดแรกนี่ฮักเคนเสมอฟาวเคนเบิร์กมา 1-1 นะครับส่วนเมาโมนี่ถล่มมอลบี้มา 2-0 นะครับคู่นี้ head to head 5 เกมหลังสุดเท่ากันเลยครับชนะฝั่งละ 1 และเสมอกันไป 3 นัดนะครับตัวผู้เล่นครับฮักเคนวันนี้ใช้ยูนาตอยวีโอครับเอริกฟรายเบิร์กและกุสตาฟเนลเซนส่วนมาโมมีลาสนิลเซนครับฟูอัดบาชิรูและอันเดอร์สคริสเตนเซนนั่นเองนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำมองว่ามาโมดูแล้ว ฟอร์มดีกว่าฮักเคนและเกมรุกก็ดูจะเด็ดขาดกว่านะซึ่งดูแบบนี้แล้วโอกาสบุกไปแบ่งแต้มมีครับและมีเหลี่ยมชนะอยู่ด้วยคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำมองไปที่ทีมเยือนนะครับโอกาสเบียดออกมามีสูงหรือถ้าเสมอก็ลุ้นเชียร์ฟรีไปนะฮะมองไปที่เมาโม่ครับ เที่ยงคืนครึ่งครับฟุตบอลเซกุนด้าสเปนนะครับอันดับ16ครับนูมันเซียเปิดบ้านพบอันดับ2รองจากฝูงอย่างคาดิสนะครับนูมันเซียนัดแรกหลังรีสตาร์ทมาเนี่ยนะแพ้มิรันเดส 1-2 ครับส่วนคาดิสเองก็เสมอกับราโยบาเยกาโนมา 1-1 นะครับ head to head คาดิสเป็นรองครับ5นัดหลังสุดชนะนัดเดียวเสมอ 2 และแพ้ทางด้านของนูมันเซียไป 2 เกมนะครับตัวผู้เล่นครับนูมันเซียวันนี้ใช้เอ็กตอร์เอนันเดสครับอาเบโตเอสคาซี่และฮิจินิโอมารินนะครับส่วนกาดิสครับมีชองเปียไรเนอร์เอดูรามอสและศูนย์หน้าเป็นนาโน่นะครับคู่นี้ก็เสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำมองว่าคาดิสอาจจะเสมอในเกมหลังรีสตาร์ทมาแต่นูมันเซียนี่ถึงแพ้เลยเพราะนั้นดูแล้วโอกาสเสมอก็มีครับแต่เชื่อว่าลึกๆคาดิสเองเนี่ยมีแรงจูงใจที่ลุ้นเลื่อนชั้นและลุ้นเป็นแชมป์เซกุนด้ามากกว่านูมันเซียที่หนีตกชั้นอยู่นะเพราะนั้นดูแล้ววันนี้คาดิสบุกไปไม่น่าถึงแพ้ครับและมีเหลี่ยมชนะอยู่ด้วยพอสมควรเลยเสมอก็ลุ้นเชียร์ฟรีนะเพราะนั้นมองทีมเยือนครับคาดิสครับ ปิดท้ายเที่ยงคืนครึ่งเหมือนกันนะครับฟุตบอลลาลิกาสเปนครับอันดับ15เดปอร์ติโวอาลาเบสครับเปิดบ้านพบอันดับ4ครับเรอัลโซเซียดัดนะครับอาลาเบสนี่รีสตาร์ทกลับมาแพ้เอสปันยอล 0-2 นะครับส่วนโซเซียดัดเนี่ยเสมอโอซาซูน่ามา 1-1 นะครับ head to head โซเซียดัดเหนือกว่าชัดเจนครับ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1และแพ้อาลาเบสแค่เกมเดียวนะครับตัวผู้เล่นครับอาลาเบสวันนี้ใช้ซิโมนาบาโรครับอเล็กซ์บีดาวและเปเร่ปอนส์นะครับส่วนโซเซียดัดครับมีนาโชมอนเรอัลครับมิเกลโอยาเซบาลและวิลเลียนโชเซ่คู่นี้โซเซียดัดบุกไปเสมอไหลสุดหนึ่งข้างแต่ถ้าชนะสกอร์ใดก็ตามแฟนเฮลั่นๆเลยซึ่งดูแล้วโอกาสเสมอก็มีสูงแต่เจ๊ดำซื้อมุมชนะที่โซเซียดัดน่าจะมีทีเด็ดและลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แบบนี้เพราะนั้นดูแล้วน่าจะดูดีกว่าอาราเบสนะครับ1ประตูน่าจะพอเบียดออกมาไหวเสมอก็ไหลสุดหนึ่งข้างนะเพราะนั้นมองไปที่เรอัลโซเซียดาดครับ สรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้าคือวันพฤหัสแบบนี้นะครับเมาโม กาดิสและเรอัลโซเซียดาดนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่อยู่ตรงหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ